สวัสดีครับ วันนี้เราก็เดินทางมาเยี่ยมคุณเกียงศักดิ์นะครับ ผมเจสซี่ครับ เป็นตัวแทนของร้านพรชัยโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เดินทางเข้ามาเยี่ยมคุณเกียงศักดิ์ที่ได้ใช้สินค้าล้อมรั้วไฟฟ้าของเราได้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณเกียงศักดิ์ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเกรียงศักดิ์นะครับ หรือที่แถวนี้เขาเรียกชายน้อยครับ มาทำฟาร์มวัวอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่นะฮะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับจากหลังจากที่ลองใช้รั้วไฟฟ้าเราไป
รู้สึกว่าตั้งแต่ใช้รั้วไฟฟ้ามาชีวิตง่ายขึ้นเยอะครับ
ครับ
เรามีแปลงปล่อยเราไม่ต้องไปใช้ลวดหนามอะซึ่งมันแพงมากฮะ
ครับผม
ตอนแรกคุยงบประมาณที่ล้อมลวดหนามนั้นน่าจะหมดประมาณร่วมๆแสนนะฮะ
อ๋อ
กับที่ยี่สิบ ยี่สิบกว่าไร่นะฮะ
ลวดลวดหนามที่เป็นแบบเหมือน
เสาปูน
อ่านาฝั่งนู้นใช่ไหมเป็นเสาปูน
ใช่เป็นลวดหนามที่เสาปูนฮะหมด
อันนั้นน่าจะเป็นแสนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นแสนนะฮะถ้าเสาไม้หน่อยนึงก็ค่าแรงคนงานก็น่าจะหมดเยอะ
ครับแล้วพอเป็นรั้วไฟฟ้าเนี่ยแค่ตัวรั้วเนี่ยลงทุนไปเท่าไหร่เออเส้นลวดเนี่ย
แต่ เส้นลวดนี่เราตีเป็นแปลงนะฮะเส้นลวดนี่ก็ซื้อมา สองสาม ครั้งแล้วก็น่าจะประมาณพันกว่าบาทครับเฉพาะลวดนะเพราะเราใช้เยอะ
ไม้ไผ่แล้วก็หาตัดเองใช่ไหมครับ
และตีเป็นล็อกด้วย ไม้ไผ่ไปตัดตามสวนครับแล้วก็ไปซื้อเข้ามาสามร้อยทั้งกอเลย
อืม ใช่ครับ
ก็ประหยัดไปเยอะฮะ
แล้วเป็นไงครับการใช้งาน
ก็ไม่มีอะไรมากหลังจากต่อวงจรเสร็จก็ตอนเช้าเราก็เอาแบตมาคีบขั้วบวกแค่นั้นแล้วแล้วก็จบงานแล้วฮะ
แล้วเราก็ปล่อยได้เลยงัวไม่ดื้อไม่อะไรดื้อแค่ไหนก็เอาอยู่นะครับ
อยู่ครับตัวยิ่งพวกวัวสาวยิ่งเฟี้ยวๆทั้งนั้นเลยมาอยู่ที่เนี่ยสบายโดนไปครั้งสองครั้งเนี่ยเข็ดเลยหลังจากนั้นมาบางวันก็ไม่ต้องปล่อยก็ได้มันก็จะกลัวไปเอง
อืม ที่ฟาร์มนี้ก็จะเป็นตีเป็นเห็นตีเป็นรั้วแนวเดินเดินไปกินแปลงตรงนู้นใช่ไหมครับแล้วก็จะเดินกลับมาตามล็อกเลย
ใช่ครับ พอดีแบบว่าบางครั้งก็ดูหญ้าเป็นล็อกๆไว้แปลงนี้ก็ให้กินประมาณสัปดาห์หนึ่งถ้าแปลงใหญ่แปลงเล็กก็ สามสี่ วันก็มีหลายแปลง
คุณเกียงศักดิ์นี่ใช้พื้นที่ในการล้อมรั้วประมาณกี่ไร่ครับ
ก็ให้หญ้าพักฟื้น ช่วงนี้ประมาณยี่สิบไร่ครับ
ครับเพราะว่าทางตัวล้อมรั้วไฟฟ้านี่ผนวกกับโซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยสามารถล้อมรั้วได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ไร่นะครับยังไงก็เอาอยู่ครับแต่ถ้ามากกว่านี้ก็แรงไฟก็จะต่ำลงไปเรื่อยครับก็เหมาะสมอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ไร่นะครับหรือบางคนไม่ถึง สิบ ไร่เนี่ยโอ้โหสบายเลยครับไฟแรงตลอดทั้งสายครับก็อาจจะลองจับให้ดูนะครับ
<laughs> โดนบ่อยแล้วไม่ลองแล้ว <laughs> หลังจากที่ได้มานะเราก็แผงเนี่ยเราก็ติดปกติหันเออทิศใต้ทิศใต้
<laughs> ครับ
ทิศใต้ดีสุดต่อแผงนี้เราจะต่อมาเรียบร้อยมีสายขั้ว
อืมใช้งานจริงนะครับใช้งานเป็นนะครับ
อย่างนี้ก็เสียบเข้าไปที่นี่เป็นตัว charger ฮะแล้วก็จะมีในคู่มือบอกเรียบร้อยอย่างแล้วก็ต่อเข้ามาแบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็จะมีตัวนี้นะฮะต่อจากไอเข้ามาที่ไอเครื่อง ช็อตวัวอีกทีหนึ่งเครื่องล้อมวัวส่วนตัวนี้ก็จะมีเป็นใช้กับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ
อืมครับก็คือ
มีปลั๊กให้เรียบร้อย
ในกรณีที่บางทีไม่สะดวกติดโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ยก็ก็เสียบ
ใช่ครับ
สาย เอ ซี ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้ใช้เป็นใช้ได้สองระบบใช้สิบสองโวลต์กับสองร้อยยี่สิบโวลต์
ครับผม
ส่วนตัวนี้เป็น
แต่ไฟไฟก็ออกเท่าเดิมใช่ไหมครับ
ไฟไฟแรง
ไฟแรงขึ้น
เหมือน เท่ากันครับไฟแรงเท่ากันหลักๆก็จะมีคู่มือมาให้ทุกอย่างนะฮะ
แล้วก็ตัวตู้กล่อง ที่บรรจุกล่องควบคุมนะครับก็จะเป็นแบบฝาใสมองเห็นได้ไม่ต้องเปิดดูครับ แล้วก็มีฝากันฝนด้วยอะไรเงี้ยก็กันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับฝนตกฝนอะไรก็อยู่ได้ครับแผงโซลาร์เซลล์ก็เป็นยี่สิบวัตต์นะครับอันนี้ออกประมาณกี่โวลต์ครับคุณเกียงศักดิ์
ตัวนี้แหละครับประมาณสิบแปดโวลต์ครับชาร์จเข้า
ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับฟาร์มคุณเกียงศักดิ์ก็ล้อมรั้วอย่างนี้นะครับ
น่าจะเป็นเจ้าแรกๆครับที่ล้อมไฟฟ้าหลังจากนั้นก็มีเพื่อนบ้านเจ้าบ้านมาถามกันเยอะแล้วก็มาทำตาม
อืม ล้อมรั้วนะครับตอนนี้ปล่อยงัวไปกินหญ้าอยู่แปลงฝั่งนู้นนะครับก็จะมีสายปล่อยไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับหนึ่งสองสามสี่ตอนนี้ปล่อยประมาณสี่แปลงครับ
ครับเป็นไงครับสะดวกสบายขึ้นไหมครับ
สบายมากครับแค่มาเปิดประตูคอกวัวเสร็จแล้วก็แค่เอาคีบขั้วแบตเตอรี่วัวก็จะเดินเข้าคอกออกคอกสบายเลยฮะอยู่ที่เราจะกั้นตัวนี้ไว้นี่ก็ทำเทคนิคกั้นไว้ตรงนี้
อ่าก็เหมือนแบบ
เป็นเป็น
สับรางเหมือนแบบรถไฟใช่ไหมครับ
ใช่เป็นประตูให้เขาเข้าวันนี้ให้เข้าแปลงนี้แล้วก็อยู่ที่จะเข้าตรงนี้เป็น
อ๋อ
สามสี่ คอกเลยฮะ
ก็สะดวกเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช้เวลาแป๊บเดียวเมื่อก่อนต้องเอาวัวไปล่ามใช้เวลาเป็นชั่วโมงเพราะวัวฝูงใหญ่ยี่สิบตัวชาวบ้านเห็นเรามาถึงวัวเราเยอะขนาดนี้ค่อนข้างจะเยอะนะสำหรับที่ว่าเลี้ยงคนเดียวแต่
เลี้ยงคนเดียวครับยี่สิบตัว
แต่เราบริหารจัดการที่ค่อนข้างจะดีขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นชาวบ้านก็เลยมามาศึกษาแล้วก็มาสอบถามก็ช่วงนี้ก็มาซื้อตามกันเยอะฮะช่วงนี้มีมาถามเกือบทุกวันฮะสัปดาห์นึงก็ประมาณ สามสี่ คน ห้า คนที่มาถามแล้วก็มาดูงานที่ฟาร์ม
ก็ถ้าสนใจเนี่ยต้องหาซื้อได้ที่ไหนครับ
ไปได้มาจากร้านพรชัยที่อำเภอบัวใหญ่นะฮะน้องฝ่ายขายเขาดูแลดีมากฮะให้คำแนะนำดีมากทุกๆคนเลยครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นช่างไฟช่างอะไรเนาะเราก็น้องเขาก็บอกทุกขั้นตอนครับ
ครับคุณเกียงศักดิ์ก็ใช้สินค้าของพรชัยโซลาร์เซลล์หลายตัวนะครับก็เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายรีวิวเรื่องของไฟไล่แมลงนะครับอะไรต่างๆนานานะครับเป็นไฟสปอตลงสปอตไลท์ก็มีหลายชิ้นนะครับก็ไว้โอกาสหน้าจะเข้ามาเยี่ยมอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเกียงศักดิ์นะครับที่ให้เราได้เข้ามาเยี่ยมชมการใช้งานจริงๆของชุดล้อมรั้วไฟฟ้าจากทางร้านพรชัยโซล่าเซลล์นะครับวันอื่นๆก็เดี๋ยวจะเข้ามารีวิวสินค้าตัวอื่นนะครับอาจจะเป็นไฟไล่แมลงที่คุณเกียงศักดิ์ติดอยู่หรือไฟสปอตไลท์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะจัดจัด อี พี พิเศษเข้ามาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งแบบจะมาลองนอนดูแล้วก็แบบจะมาล่อแมงจีซอนกันดูนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับไฟล่อแมลงได้ผลไหมครับเดี๋ยวจะให้มาดูอาจจะทำคั่วแมลงกินนะครับ <laughs> วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณเกรียงศักดิ์มากครับ ยังไงฝากธุรกิจทุกอย่างหน่อยครับ
ตรงนี้ก็มาเลี้ยงวัวอยู่ที่ต่างจังหวัดนะฮะ
แล้วก็มีอัดฟางอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับเออช่วงนี้ทำรถอัดฟางครับถ้าสนใจฟางก้อนนะฮะบล็อกใหญ่บล็อกแมสซี่นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ครับถ้าอยู่ในละแวกบัวใหญ่
ขอ เบอร์โทรศัพท์ด้วยครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า สอง เก้า สาม หก เก้า สาม
ครับยังไงต้องขอขอบคุณคุณเกรียงศักดิ์ด้วยนะครับ ใจสินค้าของร้านพรชัยโซล่าเซลล์นะครับ ติดต่อได้ที่ Facebook พรชัยโซล่าเซลล์หรือ Line แอด แอดตัวใหญ่นะครับ แอท พี เอส ซี แปดแปดแปด นะครับ แอดเข้ามาได้เลยแล้วก็พูดคุยสอบถามทางร้านแอดมินคอยตอบคำถามตลอดเวลานะครับ ยังไงก็วันนี้ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ